ท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาด้านนี้ได้จากดอกไม้ธูปเทียนทองนะ ในจุดที่สองนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะจุดที่สองนะจุดแรกไม่ต้องใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะแม่นะ จุดแรกไม่ต้องใช้ธูปไม้ดอกไม้ธูปเทียนนะเดี๋ยวเชิญจากคุณดูคุณน้องนะ ถ่ายได้เลยมีภาพถ่ายได้เลยจ้ะคณะนี้นะอย่าลืมหางานคณะธนากรคีตการนี่ต้องโผวงตัวใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่ๆใจใหญ่ๆต้องคนนี้เลยนะต้องหัววงนะ ฟาดทุกงานตีทุกงานตีจนดอกขาดนะ <laughs> ถ่ายได้เลยลูกถ่ายได้เลยนะเจ้าของวงอนุญาตนะไม่เป็นไรนะเจ้าของวงอยากให้ถ่ายนะ เจ้าของวงเก็บค่าถ่ายไหมครับ
พ่อแก่ตีตะโพนพี่น้อง คนหลายหลาย
อาจจะเย็นๆนะลูกนะมาถึงแล้วนะตั้งจิตอธิษฐานนะ
พูนพ่อใหญ่เว้า
รับพระไตรหนึ่งชุดเสร็จแล้วไปจุดที่สองไปกราบสักการะบูชาพ่อแก่เงินล้านนะครับ
เป็นหยังคือ ต่อแถว
ฝากเนื้อฝากตัวฝากจิตฝากใจว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะเดินทางมาจากแห่งหนตำบลใดเรามาฝากเนื้อฝากตัว
ต่อแถวไปตีตะโพน
นะ
ไป
เอาพัดลมกลับบ้านไหมลูก
ขอพรเพิ่นน่ะแหม
<laughs>
อยากขึ้นไปบ่ซะ
เอางั้นเลยเหรอ
ฮะ
นะให้ร่ำรวยมั่งมีให้เข้าฟรีสองปี 12 รอบนะลูกนะ
จักแล้วบ่แม่นสิเข้าไปอันนี้บ่ ไปอัน
สาธุสาลูกสาวลูกชายจ๋าเดินทางกันมายังธรรมอุทยานแล้วนะขอเชิญเจริญศรัทธาบูชาปู่เสร็จแล้วนะฝากเนื้อฝากตัวฝากจิตฝากใจทองทั้งหมดมีอยู่5แผ่นนะลูกนะ
ลงหน้าทอง ทานบุญทรัพย์ ลงหน้าทอง
ข้างใน2แผ่นข้างนอก3แผ่นนะจ๊ะเรียนเชิญสาธุชนจ๋าเสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นไปตีตะโพนด้านบนนะลูกนะตีเสร็จแล้วรีบลงมาเลยเพราะว่าคิวยาวมากๆเลยตอนนี้นะ เราวันนี้ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ถ่ายรูป1วันนะไม่ถ่ายรูป1วันนะจ๊ะ นะจ๊ะขอเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจดีคนใจงามคุณโอจ๋าอ้าว
คนหลายหลาย
เชิญตัดพัดลมไปใจเย็นก่อนข้างหน้าการจราจรติดขัดนะลูก <laughs> นะ ยืนตากพัดลมเข้ามาใกล้ๆพัดลมก็ได้
ไปจะเบาแล้วไป
นะเข้ามาใกล้ๆพัดลมก็ได้ เรียนเชิญนะสาธุชนจ๋าวันนี้เรามีโอกาสและท่านใดที่จะทำบุญทองแท่งนะทองแท่งที่นี่แก้บนด้วยทองแท่งท่านใดอยากเฮงอยากปังอยากรวยนะอย่าลืมนะจ๊ะลอตเตอรี่แผงพ่อแก่เงินล้านเอาแผงนี้มีเงินล้านแผงนี้มีเงินแสนแผงนี้มีเงินหมื่นแผงนี้มีรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ นะไอ้หนูเรียนเชิญจ้ะนะ ไม่เป็นไรนะลูกสาวจ๋ายืนตากพัดลมให้ใจเย็นๆก่อนลูกนะพัดลมตัวแค่นี้มันร้อนพอนะ เดินทางมาจากไหนลูกสาว เดินทางมาจากไหนลูก มหาชัยสมุทรสาครนะโอ้โหยินดีต้อนรับ เขาบอกว่าสาวสมุทรสาครในสวยและใจดีนะ สวยที่สุดในสมุทรสาครนี่เดินทางมาลูกนะ ขอเชิญเจริญศรัทธาให้ร่ำรวยมั่งมีนะลูกนะ ให้เป็นเศรษฐีมาจองเวนะลูกนะ พุทธังแตกธรรมังแตกสังฆังแตก <laughs> นะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาแล้วกันนะย่องย้ำกระเซ้าแย่งกันไปจะได้ไม่เครียดนะเอ้าท่านใดนะวันนี้ใครอยากเป็นเจ้าภาพรถดินนะกองบุญละ500 บาทนะรับเสื้อพ่อแก่เงินล้านหนึ่งตัว รับเสื้อพ่อแก่เงินล้านหนึ่งตัวอาจจะเย็นๆนะพ่อลูกหล่อนะ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับ
คุณหนูคุณน้องเพียงปาก